หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อิเกียกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาสร้างก็คือบ้านนะครับแต่มันไม่ใช่บ้านธรรมดาเว้ยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับมันจะเป็นบ้านที่อยู่สูงขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถลอยฟ้าได้ด้วยนะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็คือ balloon นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่ง balloon เนี่ยคือเขาจะมีตัวยึดเป็นเหมือนเชือกใช่ไหมเพราะงั้นคือผมก็เลยเอาบันไดนะครับมาทำเป็นเหมือนตัวยึดมันซะเลยนะครับมันจะเป็นทางขึ้นทางลงบ้านของเราด้วยแล้วต่อไปนะครับก็คือฐานฐานของ balloon เนี่ยมันก็จะเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆอวบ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 ไปใหญ่ๆใช่ไหม ก่อนอื่นสิ่งที่ผมจะสร้างนะครับก็คือไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมนะครับที่มันเป็นฐานเอาไว้ให้คนยืนตรง balloon นะนะมันจะอยู่ตรงใต้ไฟ balloon นะครับคุณผู้ชมคนไหนที่นึกภาพไม่ออกมันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้มันครบทั้งสี่มุมเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยตอนนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วฐานของเราถ้ามองจากข้างล่างนะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้อ่ามันก็เริ่มเหมือนฐาน balloon ขึ้นมาสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เราก็ได้ปูพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะทำเป็นเหมือนเชือกยึด balloon นะนะแต่ว่าผมจะไม่ใช้เชือกนะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านของเรากลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงนะครับผมก็จะใช้เป็นผมจะไม่ใช้เป็นเจ้าเสานี่แทนแล้วกันนะแต่ผมรู้สึกว่าเสามันค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลดขนาดมันลงมาสักเล็กน้อยโอเคสองเลเวลพอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเสาที่ผมทำให้มันเป็นอารมณ์เหมือนเชือกยึด balloon นะนะส่วนมาก balloon เนี่ยมันจะเป็นสีแดงเขียวน้ำเงินหรือไม่ก็เหลืองเนี่ยเป็นอารมณ์แบบแม่สีทั้งนั้นเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาฐานของมันเป็นสีเหลืองแล้วกันนะโอเคไม่รู้นะว่ามันจะสวยหรือเปล่าแต่ก็เอาไปก่อน โอ้โห <laughs> สี สีสีเหลืองนี่กับปิกาจู เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางขึ้นแล้วก็ balloon ของเราเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะนะเดี๋ยวผมจะเอาบันไดนะครับมาวางไว้ตรงนี้เวลาเราขึ้นมานะครับเราจะได้มีที่พักอยู่ตรงนี้หนึ่งที่แล้วนะครับผมเอาบันไดยาวนะครับมาย่อประมาณสามเลเวลนะครับมันก็จะเป็นบันไดอันเล็กๆเรียวๆแบบนี้นะครับแต่ก็ยังยาวอยู่ อ่าเวลาขึ้นไปนะครับก็ตึกมาพักตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทางขึ้นบ้านของเราเนี่ยก็จะ จะยังไงอะคือผมคิดไม่ออกแล้วว่าผมจะต้องสร้างยังไงอะ balloon ในชีวิตจริงผมก็ไม่เคยขึ้น มันยากขนาดนี้วะถ้าเป็น balloon เนี่ยตรงนี้มันต้องเป็นไฟแล้วปะมันต้องเป็นอารมณ์แบบเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยประมาณตรงนี้มันต้องไฟลุกแล้วแล้วเราก็ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยของ balloon ถ้าเกิดเป็น balloon ในชีวิตจริงอะนะมันน่าจะประมาณนั้นนะครับจากที่ผมนั้นไปดูคลิปดูรูปมาอ่าเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาไฟเนี่ยประดับตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับคือที่มันนานเนี่ยมันไม่ได้นานอะไรเลยนะมันนานตรงผมยืนมองไปมองมาเนี่ยว่าจะสร้างอะไรต่อดี <laughs> ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สิบยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยผมก็ยังยืนมองอยู่เนี่ยว่าจะต่อเติมตรงไหนต่อดีวะให้มันดูเป็น balloon เนี่ยผมก็เลยจะเอาเจ้าโต๊ะตัวเดิมนะครับมาขยายขึ้นนั่นเองอ่ารอบนี้เดี๋ยวขอเป็นสีสีฟ้าอมๆน้ำเงินน้ำเงินแล้วกันนะ แล้วก็โปะมันเข้าไปแบบนี้ เป็นไงโอ้โห balloon ของเราเนี่ยครับเข้าใกล้ความจริงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมต่อไปผมก็จะเอาเจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับตัวเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับในการทำผนัง balloon นะนะแล้วก็จะทำให้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับขยายมันขึ้นมาประมาณสี่เลเวลครับแบบนี้เลยแล้วก็เหมือนเดิมครับทำแบบนี้ไปให้ครบสี่ด้านแต่พอดูไปดูมาเนี่ยผมก็มีความคิดอย่างหนึ่งคือไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นหน้าบ้านของเราเนี่ยครับอืมเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเอาเป็นกระจกใสแล้วกันนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบ้านเราเนี่ยมันจะทึบไปเลยนะครับมันจะไม่สวยเอานะด้วยการที่เรานั้นเอาโต๊ะกาแฟนะครับมาย้อมสีแล้วก็ขยายมันขึ้นมา
Later.
ตอนนี้ผมก็ได้วางกระจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ใส่ได้ทั้งหมดประมาณสามบานโดยพอดีนะส่วนในพวกตอไม้นะครับที่มันแบบแทงๆขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะปูพื้นทับไปอีกทีเดี๋ยวผมก็จะเว้นตรงนี้เอาไว้ให้เป็นทางขึ้นนะครับที่เหลือผมก็จะปูพื้นมันให้เต็มเลยนะ
Uh.
ตอนนี้ผมก็ได้ปูพื้นบ้านของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือหลังคานะครับคุณผู้ชมคือหลังคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไม้มาขยายให้มันเป็นชิ้นเดียวเลยแล้วกันนะนี่เจ้าบล็อกอันนี้นะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนวัสดุเป็นไม้ อ่าแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเอ่อสีเหลืองแล้วกันนะถือว่าโอเคอยู่นะครับ กดจะเสร็จนะครับสำหรับโครงสร้าง balloon ต่อไปนะครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการตกแต่งนั่นเองนะเริ่มจากไฟจีนก่อนเลยนะครับแค่ดวงเดียวเท่านั้น ก็สว่างไปทั้งห้องคือตรงที่ไม้มันแทงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเตียงทับไปแล้วกันนะคือตรงเนี้ยจะเป็นโซนครัวนะครับหนึ่งโซนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเอาเตียงทับไปเลยต่อไปก็ตรงหัวเตียงนะครับตรงนี้ผมเว้นเอาไว้สำหรับทำหัวเตียงนี่นะครับสำหรับหัวเตียงของเราเอาชั้นวางหนังสือมาทำนะครับเอาน้องแพนกวินมาด้วยเอามาตั้งดูหน้าต่างไว้ อืมแบบนี้โอ้โหน่ารักจัด ถ้าใครมองเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นน้อนนะครับมองออกไปข้างนอก
เอ้ยเจ้าพวกมนุษย์ทำอะไรกันอยู่นะป่านนี้คงวิ่งหนีพนักงานตายกันไปหลายรอบแล้วสินะ
มองไปมองมาไฟข้างล่างทางขึ้นของเราตรงนี้มันมันมืดเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เออมันก็สว่างขึ้นมาหน่อยมองจากมุมนี้คือทางลงสวยอยู่นะเนี่ยต้นไม้วางไว้หนึ่งกระถางครับสเต็ปของเราต้องมีต้นไม้บนหัวนอนไม่รู้ทำไมแล้วก็รูปเดอะล็อกมาประดับไว้ซะหน่อย figure พนักงานอีเกียสักตัวหนึ่งครับไฟแท่งไว้ตรงหัวเตียงสักหนึ่งดวงอ่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะสำหรับเตียงของเราสำหรับห้องนั่งเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำไว้ตรงนี้แล้วกันตรงที่มันมีขาโต๊ะแทงขึ้นมา สำหรับโซนดูทีวีของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมต่อมาเนี่ยครับก็จะทำเป็นโซนรับประทานอาหารแล้วกันนะกับโซนครัวไมโครเวฟหนึ่งกับเครื่องปิ้งขนมปังอีกหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยโซนครัวของเราน่ารักนิดเดียวนะครับกระจิตลิดอ่าแล้วก็โต๊ะกินข้าวอืมโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันมันมันแย่ละ <laughs> คือคือผมจะเอาโต๊ะกินข้าวยังไงดีวะงั้นไว้ก่อนเลยกันนะครับเดี๋ยวผมไปสร้างโซนทำงานก่อนคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่คอมเมนต์ถามเอาไว้ถึงเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับพี่ทำไมไม่มีเมาส์กับคีย์บอร์ดนะแล้วพี่จะทำงานยังไงถ้าอีเกียมันมีเนี่ยป่านนี้ผมคงวางไปแล้วแหละ <laughs> คืออีเกียมันไม่มีไงด้วยความที่เนื้อที่ของเรามันมีประหยัดนะเราก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาเทียนมาปักไว้ตรงนี้แล้วก็เอาอาหารนะครับมาวางอารมณ์แบบดินเนอร์นะครับแล้วก็มองวิวในอีเกียไปด้วย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโซนกินข้าวแล้วก็ดินเนอร์ของเราและนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมครับอ่าไอตรงบันไดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องมาสนใจมันนะตอนแรกผมติดเอาไว้เพื่อมองบ้านจากระยะไกลนะครับ เวลาเรามองบ้านเราจากข้างนอกนะครับ มันก็อารมณ์ประมาณนี้ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลย คือมันอาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่มันก็ดูเป็น balloon แล้วเนาะ มันมันดูค่อนข้างน่ารักนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ มันก็เปรียบเสมือนไฟ balloon ที่มันทำให้ balloon ลอยขึ้นไปนะ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นแบบกระเช้าให้คนยืน แล้วก็มีบันไดนะครับขึ้นมา มาพักตรงนี้นิดนึง แล้วก็ขึ้นบ้านมาอีกนะครับ สบายใจหายห่วงเรื่องพนักงานอิเกียได้เลยนะครับ มันไม่สามารถตามเราขึ้นมาได้อย่างแน่นอนเว้ย มาเริ่มจากขึ้นบันไดกันเลย ขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับ คือบันไดมันอาจจะอยู่สูงหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมอยากจะทำให้มันเหมือนแบบ balloon ลอยอยู่ไง มันก็สูงๆแบบเนี้ย แล้วก็ถึงจุดพักจุดแรกนะครับก็คือจุดตรงนี้ มีไฟนะครับ แล้วก็บันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง สามารถมองวิวได้ทุกมุมเลยนะครับ ทั่วไปเลย นี่นะครับ อ่ะ แล้วก็ขึ้นไป ส่วนตรงนี้นะครับก็คือบันไดขึ้นสู่บ้านเราแล้ว อ่า แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมานะครับก็จะเจอบ้านแสนสุขของเรา ตรงนี้นะครับก็คือโซนทำงานนะครับ แล้วก็โซนทำอาหาร ถังขยะนะครับ ตู้เย็น แล้วก็ยารักษาโรค ส่วนตรงนี้ก็คือโซนรับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้ก็คือโซนดูทีวีย่อมๆของเรานะครับ มีโซฟาแล้วก็ขนมน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็มีรูปเดอะร็อกอยู่ด้วย <laughs> ตรงนี้เตียงนะครับคุณผู้ชม มีน้องเพนกวินนะครับ นั่งมองวิวอยู่ แล้วก็มีตุ๊กตาพนักงานอิเกียนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ คือมันไม่ได้สร้างยากนะเว้ยคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังเนี้ย แต่มันยากตรงแนวคิดนะครับว่ามันจะสร้างไปยังไงต่อไปยังไงอะไรประมาณเนี้ย ตรงส่วนนี้นะครับสร้างยังไงดี คือ คือมันเลยนานนะนะ ผมสร้างไปประมาณสองชั่วโมงได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ผมด้วยนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ